หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้กับการไล่ล่าตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีกของทีมเราเมื่อลิเวอร์พูลยังคงรั้งเป็นจ่าฝูงของตารางโดยทิ้งห่างทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้และปืนใหญ่อาร์เซนอลอยู่ 5 คะแนน ขณะที่ทีมของเราก็มีโปรแกรมต้องมาตัดกันเองกับทางเดอะกันสเนอร์ที่สนามเอมิเรตส์สเตเดียมในค่ำคืนวันนี้ซึ่งจะเป็นโอกาสทองในการทำแต้มทิ้งห่างให้ออกไปมากขึ้นกว่าเดิม อย่างไรก็ตามล่าสุดทางเยอร์เกนครอปนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของเราก็ออกมายอมรับว่าจากประสบการณ์ที่เขาเจอมาในอดีตทำให้รู้ดีว่าซิตี้ของทางเป๊ปกวาร์ดิโอลานั้นอันตรายแค่ไหนยามมาถึงช่วงของโค้งสุดท้ายของฤดูกาล ดังนั้นทางเดียวที่ลิเวอร์พูลของเราจะสามารถประสบความสำเร็จในการคว้าแชมป์มาครองได้ก็คือการต้องเก็บชัยชนะให้ได้ทุกนัดนับจากนี้ไปจนกระทั่งสิ้นสุดซีซั่นเพื่อเป็นการการันตีถ้วยแชมป์นั่นเอง หากถามว่าผมควรจะเดินไปหาลูกทีมในห้องแต่งตัวและบอกกับพวกเขาว่าหากเราเอาชนะทางอาร์เซนอลได้เราจะทิ้งห่าง8แต้มไหมผมคิดว่ามันไม่จำเป็นจะต้องทำเช่นนั้นหรอกนะเพราะทุกคนรู้กันดีอยู่แล้วครับกล่าว แล้วหากเราแพ้เราก็ยังคงนำหน้าอยู่2แต้มแต่ซิตี้อาจจะได้เปรียบเพิ่มมากขึ้นจากการที่พวกเขาเหลือเกมในมืออยู่อีก1นัดทว่าเรื่องเหล่านั้นเราจะปล่อยให้คนภายนอกพูดถึงกันไปเพราะเราจะขอโฟกัสแค่งานของเรา ผมคิดว่าสิ่งที่เราเรียนรู้ตลอดช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมาก็คือหากคุณต้องการต่อสู้กับทางซิตี้ทางที่ดีที่สุดคุณจะต้องคว้าชัยชนะให้ได้ในทุกๆเกมเพราะพวกเขาเองก็จะทำเช่นนั้นเหมือนกันมันก็แค่นั้นแหละ นี่ถือเป็นช่วงเวลาของทางซิตี้เลยนะ พวกเขาจะเล่นได้อย่างน่าเหลือเชื่อมากในช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลบางทีหลายคนอาจจะบอกว่าพวกเขาไม่ได้มีฤดูกาลที่ดีที่สุดแต่ในตอนนี้มันถึงเวลาของพวกเขาแล้ว เราเองก็มีฤดูกาลที่ดีและนำหน้าพวกเขาอยู่ดังนั้นสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องทำก็คือการทำให้มั่นใจว่าใครก็ตามที่อยากจะมาจบอันดับเหนือกว่าทีมของเราพวกเขาจะต้องเจอกับงานที่ยากลำบากสุดๆเรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูหนึ่งในนักเตะคนสำคัญสำหรับแผงกองกลางของทีมเราที่เพิ่งจะย้ายมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาก่อนจะกลายมาเป็นแกนหลักสำคัญในแดนกลางที่ทีมของเราจะขาดเสียไม่ได้แทบจะทันที นั่นก็คือในรายของทางอเล็กซิส แม็กอาริสเตอร์ห้องเครื่องทีมชาติอาร์เจนตินาที่เราทุ่มเงินถึง 35 ล้านปอนด์ไปฉีกสัญญาคว้าตัวเขามาจากทางไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน ก่อนที่ทางเยอร์เกนคล็อปเองจะมีการปรับบทบาทของเขาให้ถอยลงมายืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับจำเป็นจากการย้ายออกจากสโมสรไปของทางจอร์แดนเฮนเดอร์สันและฟาบินโญ แน่นอนว่านี่ไม่ใช่ตำแหน่งถนัดโดยธรรมชาติของทางแม็กอาริสเตอร์อย่างไรก็ตามจาก 20 เกมที่เขาลงสนามให้กับทีมของเรา มันมีถึง 17 นัดที่เขาต้องลงเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับ ซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับว่าแรกเริ่มเดิมทีนี่ก็ไม่ใช่สิ่งที่เขาคาดหวังเอาไว้เหมือนกัน แต่ท้ายที่สุดเขาก็สามารถปรับตัวกับมันได้สำเร็จและชื่นชอบในบทบาทดังกล่าวด้วย ไม่นะไม่เลยจริงๆตอนแรกผมไม่ได้คิดว่ามันจะออกมาแบบนี้แม็กอาริสเตอร์กล่าว ในช่วงแรกแนวความคิดมันยังไม่ชัดเจนแต่ในตอนนี้มันได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วนะ ตอนเริ่มต้นฤดูกาลเราขาดมิดฟิลด์ตัวรับมันทำให้ผมต้องถอยลงมาลงเล่นในตำแหน่งนี้แล้วเยอร์เก้นคล็อปก็ชื่นชอบมันเสียด้วยดังนั้นผมเลยพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดและช่วยเหลือทีม ผมชอบแนวทางการเล่นของตัวเองในตอนนี้และรวมถึงเพื่อนร่วมทีมด้วยหากพวกเขาต้องการได้รับการป้องกันผมจะคอยอยู่ที่นั่นผมเน้นการเล่นเกมรับเป็นพิเศษ ในเวลาเดียวกันมันก็ทำให้ผมได้บอลค่อนข้างจะเยอะเลยนะและผมก็ชอบมันด้วยผมรู้ว่าตอนแรกแฟนบอลอาจจะมีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงตำแหน่งของผมภายในทีมแต่ผมก็พูดมาอยู่เสมอว่ามันเป็นตำแหน่งที่ผมชอบนะและผมก็คิดว่าผมเล่นออกมาได้ดีด้วย ไหนๆก็ฟังบทสัมภาษณ์ของทางอเล็กซิส แม็กอาริสเตอร์กันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ยังคงอยู่กับการออกมาแสดงทัศนะของเขาอีกเช่นเดียวกันแต่เป็นเรื่องการเตรียมอำลาสโมสรไปของทางเยอร์เก้นคล็อปนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของเราที่ได้ออกมาประกาศล่วงหน้าแล้วว่าเขาจะวางมือจากการคุมทีมลิเวอร์พูลหลังจบการแข่งขันในฤดูกาลนี้ แน่นอนว่านั่นไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนอยากจะเห็นแต่แม็กอลิสเตอร์เองก็ได้ยอมรับว่ามันได้กลายมาเป็นแรงกระตุ้นสำหรับทุกคนภายในทีมเพื่อรวมใจกันเป็นหนึ่งในการไล่ล่าแชมป์ส่งท้ายให้กับตัวของคล็อป การที่ผู้จัดการทีมออกมาบอกว่าเขากำลังจะอำลาสโมสรของเราไปหลังจากจบฤดูกาลนี้นั้นมันได้กลายมาเป็นแรงกระตุ้นมากยิ่งขึ้นสำหรับทีมของเรานะไม่ว่าจะโดยทางตรงหรือทางอ้อมก็ตามทีแม็กอลิสเตอร์กล่าว ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่า มันเป็นสิ่งที่เขาจงใจจะทำแบบนี้มาตั้งแต่ต้นแล้วหรือไม่อย่างไรกันบางทีมันอาจจะเป็นแนวความคิดของเขาก็ได้นะที่เลือกช่วงเวลาในการออกมาประกาศเป็นในตอนนี้ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามมันได้กลายมาเป็นแรงกระตุ้นพิเศษสำหรับทีมของเราทั้งหมดเพราะเราทุกคนต่างก็รู้ดีว่าเยอร์เกนคล็อปมีความสำคัญและมีความหมายมากขนาดไหนต่อสโมสรแห่งนี้และรวมถึงแฟนบอลทั้งหมดด้วย ดังนั้นเราจึงต้องการสิ่งที่ดีที่สุดเป็นการส่งท้ายการคุมทีมลิเวอร์พูลให้กับเขาเพื่อให้เขาได้มีแต่ความทรงจำดีๆจากไป ต้องบอกเลยว่าเราเข้าใจและเราก็ให้ความเคารพในการตัดสินใจของเขาด้วยนะในตอนนี้สิ่งที่เราต้องการก็คือการทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดเพื่อให้มันกลายมาเป็นฤดูกาลที่สุดยอดก่อนที่เขาจะอำลาสโมสร เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูทัศนะจากคู่แข่งของเราอย่างทางปืนใหญ่อาร์เซนอลที่จะลงฟาดแข้งกับทีมของเราในค่ำคืนวันนี้กันบ้าง เมื่อเขาได้ออกมาบอกเลยว่ายอมรับในผลงานที่ทางเยอร์เกนคล็อปได้ทำเอาไว้กับลิเวอร์พูลแต่การเผชิญหน้ากันของทั้งสองทีมในเกมนี้ทางเดอะกันสเนอร์จะขอจัดหนักจัดเต็มและล้มทางลิเวอร์พูลลงมาให้ได้ อันที่จริงแล้วผมชอบทีมของเยอร์เกนคล็อปนะอาร์เตต้ากล่าว ผมชื่นชอบความเป็นตัวตนของทีมเขาซึ่งมันมีความชัดเจนเป็นอย่างยิ่งและก็มีความเป็นเอกลักษณ์ด้วย พวกเขามีตัวตนที่ชัดเจนและก็มีรูปแบบสไตล์การเล่นที่เหมาะสมนอกจากนี้เยอร์เกนคล็อปยังได้ทิ้งตัวตนของเขาเอาไว้กับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลทั้งหมด ทีมของเขาก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจว่าอยากจะเล่นมันออกมาให้มีรูปร่างและหน้าตาเป็นแบบไหนดังนั้นอันที่จริงแล้วผมเองก็หลงรักในสิ่งที่เขาได้ทำเอาไว้ให้กับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลเหมือนกัน เมื่อมันเป็นเช่นนั้นเราจึงรู้ดีว่าเกมในคืนวันเสาร์นี้เราจะต้องเจอกับอะไรและผมเองก็อยากจะขอให้แฟนบอลของเราทุกคนช่วยปลุกเร้าทีมให้สามารถเอาชนะในการเข้าจังหวะบอลทุกครั้งให้ได้ เราจะสร้างสรรค์บรรยากาศที่แสนพิเศษขึ้นมามันขึ้นอยู่กับตัวของเราเองนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเสียงเชียร์หรือการสร้างบรรยากาศในเชิงบวกและนั่นก็จะทำให้มันได้กลายมาเป็นงานที่ยากมากๆสำหรับทางลิเวอร์พูลเลยล่ะ ผมเองมีความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมว่าเราจะสามารถทำเช่นนั้นได้ด้วยและเมื่อมาผนวกรวมเข้ากับแฟนบอลและทีมทั้งหมดผมเองก็เชื่อว่าท้ายที่สุดแล้วเราจะเป็นฝ่ายที่สามารถคว้าผลการแข่งขันที่ต้องการได้ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูเรื่องการควานหากุนซือคนใหม่ของทีมเราที่จะเข้ามาสืบทอดตำแหน่งต่อจากทางเยอร์เกนคล็อปกันบ้าง เมื่อสื่อทั้งในประเทศเยอรมันและประเทศอังกฤษรวมถึงบ่อนรับพนันอย่างถูกกฎหมายทั้งหลายต่างก็ยกให้ทางชาบิอลอนโซนายใหญ่ไฟแรงของทางห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซนเป็นตัวเต็งแบบนอนมาที่จะเข้ามาเป็นทายาทสืบทอดตำแหน่งต่อจากทางนายใหญ่ชาวเยอรมัน ล่าสุดทาง liverpool.com สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะ ก็มีการขึ้นพาดหัวข่าวใหญ่ประจำวันนี้เลยว่าอลอนโซ่อาจจะไม่ได้ย้ายมาเพียงแค่คนเดียว แต่อาจจะมีการหนีบเอาทางฟลอเรียนเวิร์ตแนวรุกคู่บุญย้ายตามมาเป็นแบบแพ็คคู่สู่ถิ่นแอนฟิลด์ของเราด้วย หลังเขากำลังเป็นกำลังสำคัญที่ช่วยให้ทางเลเวอร์คูเซนลุ้นแชมป์บุนเดสลีกาอยู่ในเวลานี้ จากผลงานการทำไป 5 ประตูกับอีก 8 แอสซิสต์จากการลงสนาม 20 นัดในเกมลีก และยังทำไปอีก 8 ประตูกับ 13 แอสซิสต์จากการลงสนาม 28 นัดในการแข่งขันทุกรายการอีกด้วย ทั้งนี้มันยังมีการกล่าวอ้างต่อไปอีกด้วยว่าทางอลอนโซ่เองพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอไปที่ 60 ล้านปอนด์เพื่อขอซื้อตัวทางเวิร์ตซ์มาจากทางเลเวอร์คูเซนทันทีที่เขาได้รับการแต่งตั้งให้เข้ามารับตำแหน่งเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของลิเวอร์พูล ทั้งนี้ตัวของเขารู้ดีว่านั่นคือตัวเลขที่ทางต้นสังกัดเก่าของตัวเอง พร้อมที่จะอ้าแขนรับเอาไว้ด้วยความเต็มใจ ทั้งนี้มันยังมีการวางแผนเผื่ออนาคต หากเกิดกรณีเลวร้ายที่สุดที่ทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์เตรียมอำลาสโมสรของเราไปในช่วงซัมเมอร์นี้เอาไว้อีกด้วย เรียกได้ว่ามันจะเป็นการยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวกันเลยทีเดียว หากทุกสิ่งทุกอย่างออกมาลงล็อกไปตามแผนการที่พวกเขาได้วางเอาไว้ แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ